คุณคิดว่าแม่วัย68 ปีจะหูหนวกจริงหรือไม่3 เดือนที่เธอแกล้งไม่ฟังอะไรเลย ทุกคำพูดของลูกชายถูกจับตามองเงียบ ฮ่าฮ่าแต่สิ่งที่เธอค้นพบ จะทำให้คุณช็อก คุณจะไม่อยากพลาดตอนจบเพราะความลับที่ซ่อนอยู่ อาจเปลี่ยนความคิดคุณเกี่ยวกับครอบครัวตลอดไป ได้ครับนี่คือสคริปต์เต็ม โดยไม่มีคำอธิบายหรือคำแนะนำใด ฮ่าฮ่าแม่วัย 68 ปีนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าตรงหน้าต่างบ้าน ลมเย็นพัดเข้ามาทำให้ผ้าม่านลู่ไหวอย่างเงียบสงัด เธอหลับตาเงียบงันเหมือนไม่ได้ยินเสียงใด นาน3 เดือนแล้วที่แม่แกล้งหูหนวก ลูกชายของเธอเดินไปมาในบ้าน พูดคุยกับแม่เหมือนทุกวันแต่ไม่มีใครสังเกตความผิดปกติ แม่ฟังเพียงลมหายใจของตัวเอง และเสียงฝีเท้าที่กระทบพื้นไม้ บางครั้งลูกชายหัวเราะอย่างรุนแรง บางครั้งก็เอ่ยถึงสิ่งที่ทำให้แม่สะดุ้ง แม่พยายามควบคุมสีหน้า แต่หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้ ในคืนหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้าร้องคำรามเหนือหลังคา แม่อยู่ในห้องครัว ได้ยินเสียงลมหายใจของลูกชายใกล้ประตู เขาพูดคำบางคำเบาๆ แต่แม่จับใจความได้ทั้งหมด คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความแค้นและความร้ายกาจ แม่ตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกมา เธอจำเป็นต้องทำให้แผนของเขาเปิดเผย แม่วางกล้องไว้ในมุมมืดของห้อง เธอแกล้งทำเป็นหลับสนิท และปล่อยให้ลูกชายคิดว่าแม่ยังหูหนวก คืนหนึ่งเขาเข้ามาใกล้ หยิบมีดออกจากลิ้นชัก แม่รู้สึกถึงความเย็นจากเหล็กบนมือของเขา ทุกเสียงที่เงียบสงัดยิ่งทำให้ใจแม่เต้นแรง เขากำลังยิ้มอย่างบ้า ฮ่าฮ่าแม่เก็บความสงบและหายใจเงียบ กล้องกำลังบันทึกทุกอย่าง เตรียมเปิดเผยความชั่วร้ายของลูกชายในที่สุด เขาก้าวช้าๆเข้ามาใกล้แม่ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังและความรุนแรง แม่มองผ่านม่านตาปิดตา แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ในสายตาเธอ มือเขาสั่นเล็กน้อยขณะที่ถือมีด หัวใจแม่เต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เธอเก็บความสงบยิ้มอย่างเงียบงัน ปล่อยให้เขาคิดว่าเธอไม่รู้สึกอะไร เขาก้มตัวลงใกล้หน้าแม่ พูดคำบางคำอย่างกระซิบ คำพูดเต็มไปด้วยแผนการโหดร้าย แม่จับทุกคำได้ด้วยใจที่นิ่งสงบ ทันใดนั้นแม่ลืมตา จ้องมองเขาอย่างเฉียบขาด สายตาเต็มไปด้วยความช็อกและความขมขื่น เขาถอยหลังตกใจ แม่ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว มีดในมือเขาแทบหลุดจากกำปั้น กล้องบันทึกทุกอย่างชัดเจน แผนการร้ายของเขาถูกเปิดเผยในที่สุด เขายืนตัวแข็งทื่อ ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา ความเงียบปกคลุมห้อง แม่ยืนตรงหน้าลูกชาย สายตาเต็มไปด้วยความชัดเจนและการเตือน เขานั่งลงกับพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด สายตาของเขามองแม่ด้วยความสับสนและหวาดกลัว แม่ยืนสงบตรงหน้า เสียงฝนหยุดลงข้างนอก บ้านเงียบสนิทเหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่ความตึงเครียดในห้องยังคงอยู่ แม่ก้าวช้าๆเข้าใกล้กล้องที่บันทึกทุกอย่าง เธอหยิบกล้องขึ้นมา มองหน้าลูกชายด้วยสายตาที่นิ่งสงบ ทุกภาพทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวถูกบันทึกไว้ เขาไม่มีทางปฏิเสธความจริง แม่หายใจลึก ความเย็นในบ้านทำให้หัวใจสงบ ลูกชายยังคงนั่งลงกับพื้น ไม่กล้าเงยหน้ามอง ทุกอย่างจบลงด้วยความจริงที่เปิดเผย เขายังคงนั่งตัวแข็ง มือกอดเข่าแน่น สายตาเลื่อนมองไปที่พื้น ไม่กล้าเงยหน้ามองแม่ แม่ก้าวเข้าใกล้ วางกล้องบนโต๊ะไม้ เสียงฝีเท้าของเธอหนักแน่นแต่สงบ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยอำนาจ เธอมองเขาอย่างนิ่งสงบ ใบหน้าของลูกชายเริ่มซีดเผือด หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสำนึก ความเงียบปกคลุมห้องอย่างหนาทึบ แม่เอ่ยคำพูดสุดท้ายด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ คำพูดเต็มไปด้วยความจริงและการเตือน เขายังคงนั่งนิ่ง ไม่กล้าเถียงไม่กล้าเคลื่อนไหว ความตึงเครียดในอากาศค่อยๆ คลาย แต่ความทรงจำของความชั่วร้ายยังคงติดอยู่ แม่ยืนสงบนิ่ง สายตาจับจ้องลูกชาย ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว เขายังคงยืนตัวแข็ง มือสั่นเล็กน้อยข้างในเต็มไปด้วยความกลัว แม่ก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ ทุกฝีเท้าเต็มไปด้วยความหนักแน่น ใบหน้าของเขาซีดเผือด สายตาสับสนไม่รู้จะทำอะไรต่อ แม่เงยหน้ามองตรงตาเขา เสียงหัวใจของเธอเต้นสม่ำเสมอแต่แข็งแกร่ง แม่พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งสงัด ทุกคำเต็มไปด้วยอำนาจและการควบคุม เขาไม่กล้าเถียง ทุกแผนการชั่วร้ายถูกเปิดเผยต่อหน้า แม่ยื่นมือไปคว้ามือของเขา มีดหล่นลงกับพื้นดังสนั่น ความเงียบเข้าปกคลุมบ้าน เขาเริ่มสั่นด้วยความกลัวและความสำนึก แม่ก้าวถอยหลัง มองเขาอย่างชัดเจน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นถูกบันทึกไว้ ความจริงไม่มีทางซ่อนตัวอีกต่อไป เขายังคงนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหยุด สายตาของเขามองแม่ด้วยความหวาดกลัว ไม่กล้าเอ่ยคำใด แม่เดินช้าๆรอบเขา ทุกฝีเท้าดังก้องในความเงียบ เธอมองทุกการเคลื่อนไหว ไม่พลาดแม้แต่รายละเอียดเล็กน้อย ลูกชายก้มหน้าลง มือสั่นเล็กน้อย ความรู้สึกผิดเริ่มเข้ามาแทนความโหดร้าย แม่ยังคงยืนสงบ ไม่พูดอะไรเพิ่มเติม เธอชะงักอยู่ข้างหน้าเขา สายตาจับจ้องอย่างเข้มแข็ง ความจริงที่ถูกบันทึกไว้บนกล้อง เป็นเครื่องเตือนใจเขาตลอดไป เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง บ้านเงียบสงัด เขาเริ่มสำนึกถึงการกระทำของตัวเอง และความชั่วร้ายไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไป ลูกชายก้มหน้าลงแน่น น้ำตาเริ่มไหลออกจากดวงตา หัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกและความกลัว แม่ยังคงยืนตรงหน้าเขา เธอเงยหน้ามองเขาอย่างนิ่งสงบ ทุกการกระทำของเขาถูกเปิดเผยแล้ว ความเงียบในบ้านทำให้ทุกสิ่งชัดเจน เขาไม่กล้าแม้แต่จะพูดคำแก้ตัว แม่ก้าวช้าๆถอยกลับ มองเขาจนแน่ใจว่าเขาเข้าใจ มือเขายังคงสั่น ทุกการกระทำของเขาถูกจดจำและถูกพิพากษา สายตาแม่เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง และความจริงที่บันทึกไว้ในกล้อง จะเป็นพยานแห่งความชั่วร้ายของลูกชายตลอดไป เขานั่งอยู่ตรงนั้น เงียบงัน ไม่สามารถปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น เขานั่งนิ่งอยู่กับพื้น สายตาจดจ้องไปที่กล้อง ความหวาดกลัวและความสำนึกชัดเจนในดวงตา แม่ยังคงยืนตรงหน้า เสียงลมพัดเข้ามาเบา ฮ่าฮ่าผ้าม่านลู่ไหวอย่างเงียบสงัด ทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว แม่เงยหน้ามองเขาอย่างนิ่งสงบ สายตาเต็มไปด้วยอำนาจและความเข้มแข็ง ทุกการกระทำของเขาถูกเปิดเผย ไม่มีที่ให้ซ่อนหรือแก้ตัว เขาหายใจสั้นและหนัก ความรู้สึกผิดเข้าครอบงำหัวใจ แม่ก้าวถอยหลังช้า ฮ่าฮ่าปล่อยให้เขาเผชิญความจริงเพียงลำพัง เขานั่งนิ่งกับพื้น มือสั่นเล็กน้อย สายตาจดจ้องกล้องอย่างไม่ละสายตา หัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกและความกลัว แม่ยืนตรงหน้า เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกการกระทำของเขาถูกเปิดเผย ไม่มีทางแก้ตัวหรือปกปิด ฝนหยุดตกแล้ว บ้านเงียบสงัด ความตึงเครียดยังคงลอยอยู่ในอากาศ เขาเริ่มสำนึกถึงสิ่งที่ทำลงไป แม่ก้าวถอยหลังอีกครั้ง ให้เขาเผชิญความจริงเพียงลำพัง สายตาของเธอยังคงจับจ้อง ทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับ เขายังคงนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรง ความรู้สึกผิดและความกลัวครอบงำจิตใจ สายตาไม่กล้าสบกับแม่ แม่ยืนสงบตรงหน้า ทุกการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ในสายตาเธอ ความจริงถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน ไม่มีที่ให้ซ่อนหรือหลบหนี เขาหายใจสั้นและหนัก น้ำตาเริ่มไหล ความชั่วร้ายของตัวเองปรากฏต่อหน้า แม่ยังคงเงียบสงบและเข้มแข็ง เธอก้าวถอยหลังช้า ฮ่าฮ่าปล่อยให้เขาเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ บ้านเงียบสงัด แต่ทุกความทรงจำและความผิดยังคงชัดเจน เขายังคงนั่งกับพื้น สายตาจดจ้องกล้อง มือสั่นเล็กน้อย หัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกและความกลัว แม่ยืนตรงหน้า เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกการกระทำของเขาถูกเปิดเผย ไม่มีที่ให้ปกปิดหรือแก้ตัว เขาหายใจสั้นและหนัก น้ำตาไหลรินลงบนหน้า ความชั่วร้ายของเขาปรากฏชัด แม่ยังคงนิ่งสงบจ้องมองเขาอย่างเฉียบขาด เธอก้าวถอยหลังช้า ฮ่าฮ่าปล่อยให้เขาเผชิญหน้ากับความจริง บ้านเงียบสงัด แต่ทุกความผิดและความสำนึกยังคงอยู่ เขานั่งนิ่งกับพื้น หัวใจเต้นแรง มือสั่นและเหงื่อซึมทั่วใบหน้า สายตาจับจ้องไปที่แม่อย่างหวาดกลัว แม่ยืนตรงหน้า เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ทุกการกระทำของเขาอยู่ในสายตาเธอ ความจริงถูกเปิดเผยโดยไม่มีข้อแก้ตัว เขาก้มหน้าลงแน่น น้ำตาไหลริน หัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกและความกลัว แม่ยังคงเงียบสงบจ้องเขาอย่างเข้มแข็ง บ้านเงียบสนิท ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ทุกความชั่วร้ายถูกบันทึกไว้ และเขาไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไป เขานั่งเงียบ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับ หัวใจเต้นรัว ทุกความผิดปรากฏต่อหน้าแม่ แม่ยืนสงบ สายตาจับจ้องเขาอย่างเข้มแข็ง ทุกคำพูดทุกการกระทำถูกบันทึกไว้ ไม่มีที่ให้หลบหรือแก้ตัว เขาหายใจสั้นและหนัก น้ำตาไหลรินลงบนแก้ม ความชั่วร้ายและความสำนึกปะปนกัน แม่ยังคงนิ่งสงบไม่พูดอะไร บ้านเงียบสงัด เพียงเสียงลมหายใจของเขาและความตึงเครียดในอากาศ ทุกอย่างถูกเปิดเผย และความจริงไม่มีทางกลับคืน เขาก้มหน้าลงแน่น มือสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา สายตาจ้องกล้องอย่างหวาดกลัว แม่ยืนตรงหน้า นิ่งสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกการกระทำของเขาถูกเปิดเผย ไม่มีที่ให้ปกปิดหรือแก้ตัว เขาหายใจแรงและสั่น น้ำตาไหลรินลงบนหน้า ความชั่วร้ายของเขาปรากฏชัด แม่ยังคงจ้องเขาอย่างเข้มแข็ง บ้านเงียบสงัด ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ทุกความผิดและความสำนึกยังคงชัดเจน เขาไม่สามารถหลบหนีความจริงได้ เขานั่งนิ่งกับพื้น หัวใจเต้นแรงและสั่นสะท้าน มือจับเข่ากำแน่น น้ำตาไหลรินไม่หยุด แม่ยืนตรงหน้า เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกสายตาของเธอจับจ้องเขาอย่างเข้มแข็ง ความจริงถูกเปิดเผยโดยไม่มีข้อแก้ตัว เขาก้มหน้าลงแน่น ความสำนึกและความกลัวครอบงำจิตใจ บ้านเงียบสงัด เพียงเสียงลมหายใจสั้นๆของเขาและความตึงเครียด แม่ค่อยๆก้าวถอยหลัง ปล่อยให้เขาเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของการกระทำ ทุกความชั่วร้ายถูกเปิดเผย และเขาไม่มีทางปกปิดอีกต่อไป ลูกชายค่อยๆก้มหน้าแน่น ลมหายใจสั่นเครือ ความผิดและความกลัวเข้าปกคลุมหัวใจ แม่ยังคงยืนสงบตรงหน้า สายตาของเธอจับจ้องเขาอย่างเข้มแข็ง ไม่พูดคำใด แต่ทุกสายตาเต็มไปด้วยความหมาย เขารู้แล้วว่าไม่มีทางหลบหนีความจริง มือของเขาสั่นแรง หัวใจเต้นเร็วเหมือนจะหลุดออกมา แม่ค่อยๆก้าวถอยออก ให้เขาเผชิญหน้ากับความจริงเพียงลำพัง ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง ทุกการกระทำของเขาถูกบันทึกไว้ในกล้อง เป็นพยานชัดเจนต่อความชั่วร้ายของเขา เขานั่งนิ่ง ไม่สามารถแก้ตัวหรือหนีความจริงได้ เขานั่งก้มหน้าลง มือสั่นสถานแน่น หัวใจเต้นแรงและรัวอย่างไม่เป็นจังหวะ น้ำตาไหลรินลงบนแก้ม แม่ยืนตรงหน้า เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ สายตาของเธอจับจ้องเขาอย่างเข้มแข็ง ทุกการกระทำถูกเปิดเผยโดยไม่มีข้อแก้ตัว เขาหายใจแรงและสั้น ความสำนึกและความกลัวเข้าครอบงำ บ้านเงียบสงัด เพียงเสียงลมหายใจสั้นๆของเขาและความตึงเครียด แม่ก้าวถอยหลังช้า ฮ่าฮ่าปล่อยให้เขาเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของการกระทำ ทุกความชั่วร้ายถูกเปิดเผย และเขาไม่มีทางปกปิดเขานั่งนิ่งกับพื้น หัวใจเต้นแรงและมือสั่น น้ำตาไหลรินไม่หยุด สายตาจ้องกล้องอย่างหวาดกลัว แม่ยืนตรงหน้า นิ่งสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกการกระทำของเขาถูกเปิดเผย ไม่มีที่ให้หลบหรือแก้ตัว เขาหายใจสั้นและหนัก ความสำนึกและความกลัวครอบงำจิตใจ บ้านเงียบสงัด เพียงเสียงลมหายใจสั้นๆของเขาและความตึงเครียด แม่ค่อยๆก้าวถอยหลัง ปล่อยให้เขาเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของการกระทำ ทุกความชั่วร้ายถูกเปิดเผย และเขาไม่สามารถหลบซ่อนความจริงได้อีกต่อไป เขานั่งก้มหน้าลง มือสั่นและกำแน่น หัวใจเต้นแรงและรัวอย่างไม่เป็นจังหวะ น้ำตาไหลรินลงบนแก้ม แม่ยืนตรงหน้า เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ สายตาของเธอจับจ้องเขาอย่างเข้มแข็ง ทุกการกระทำของเขาถูกเปิดเผยโดยไม่มีข้อแก้ตัว เขาหายใจสั้นและแรง ความสำนึกและความกลัวเข้าครอบงำ บ้านเงียบสงัด เพียงเสียงลมหายใจสั้นๆของเขาและความตึงเครียด แม่ก้าวถอยหลังช้า ฮ่าฮ่าปล่อยให้เขาเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของการกระทำ ทุกความชั่วร้ายถูกเปิดเผย และเขาไม่มีทางปกปิดความจริงอีกต่อไป ความจริงอีกต่อไป เขานั่งนิ่งอยู่กับพื้น สายตาจับจ้องไปที่แม่ น้ำตาไหลรินเงียบ ฮ่าฮ่าหัวใจเต็มไปด้วยความสำนึก แม่ถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่าสายตาเธออ่อนโยนลงบ้าง แต่ยังคงเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ความชั่วร้ายถูกเปิดเผยแล้ว เธอยื่นมือไปให้เขา เขาค่อยๆยกมือรับ เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ความผิดและความสำนึกยังอยู่ แต่ยังมีโอกาสแก้ไข บ้านกลับเงียบสงัด แต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความตึงเครียดค่อยๆ คลาย แม่และลูกชายเริ่มสร้างความเชื่อใจใหม่ พร้อมเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างระมัดระวัง แสงเช้าอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง สัญญาณของการเริ่มต้น ความจริงถูกเปิดเผย แต่อนาคตยังคงรอให้เขาเลือกทางเดินของตัวเอง